ชาวนาถึงคราหน้าบนชาวนาถึงคราหน้าบนหนุ่มสาวทุกคนสู้ทนกราดไทย ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไป ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไปน่าให้เพลินหัวใจไผมองว่าต่ำรูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนารูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนาวาสนา ชาวทุ่งละบอกคือชาวกรุงเมืองป่าใหญ่ๆเหลียวเบิ่งไผ่มีแต่คนโกโก้ โกโก้เอ้โกโก้โกโก้ดอกโตเจียงมันทำใสเราไม่ต้องสนใจถึงใครจะเด่นชาตินี้ขอเป็นชาวนาไม่หนีไผว่าบ่ดีบอกเคยงอ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นบ้านนาสวรรค์ทั้งเป็นบ้านนาสวรรค์ทั้งเป็นโปรดมองให้เห็นน่าจะเป็นความสุขไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางโปรดมาฟังผมว่านะสวรรค์บ้านนาเห็นฟ้าปลอดโปร่งเดินตามทงฟังเสียงกบเฉียดห้องเฉียดห้องไอ้เฉียดห้องเฉียดห้องเห็นคลองน้ำแม่นเกไหลพุ่นแม่นไผ่นอดตุงคุ้ยตู้พุ่นแม่นไผ่นอดตุงคุ้ยตู้ไต่หลังขั้นกู้ฝ่ายก้อมก็ไผ่ป่าข้อใหญ่สะเดิดเด้อเดิดเต้น โดดเต้นไอ้โดดเต้นโดดเต้นนกเต้นหน่อยแม่นเสือบินหูได้ยินทุกครูนกเขาขันคู่อยู่พ้นต้นคอยเห็นผู้สาวนอละแม่นสำน้อย สำน้อยไอ้สำน้อยสำน้อยดอกลอยน้ำแม่นช่างกันนี่แหละสวรรค์บ้านนาป่าแจ้งขอบฟ้าสีแดงยามแรงสุขสันต์ขับร้องเพลงกัน สวรรค์ ชื่น สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นบ้านนาสวรรค์ทั้งเป็น บ้านนาสวรรค์ทั้งเป็นโปรดมองให้เห็นน่าจะเป็นความสุขไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางโปรดมาฟังผมว่านะสวรรค์บ้านนาเห็นฟ้าปลอดโปร่งเดินตามทงฟังเสียงกบเฉียดห้องเฉียดห้องไอ้เฉียดห้องเฉียดห้องเห็นคลองน้ำแม่นเกไหลพุ่นแม่นไผ่นอดตุงคุ้ยตู้พุ่นแม่นไผ่นอดตุงคุ้ยตู้ไต่หลังขั้นกู้ฝ่ายก้อมก็ไผ่ป่าข้อใหญ่สะเดิดเด้อเดิดเต้น โดดเต้นไอ้โดดเต้นโดดเต้นนกเต้นหน่อยแม่นเสือบินหูได้ยินทุกครูนกเขาขันคู่อยู่พ้นต้นคอยเห็นผู้สาวนอละแม่นสำน้อย สำน้อยไอ้สำน้อยสำน้อยดอกลอยน้ำแม่นช่างกันนี่แหละสวรรค์บ้านนาป่าแจ้งขอบฟ้าสีแดงยามแรงสุขสันต์ขับร้องเพลงกัน สวรรค์ ชื่น